สวัสดีค่ะ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้นะคะ ฝนยังคงทำหน้าที่สรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย เรื่องราวคดีอาชญากรรมในวันนี้นะคะ ฝนนำเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นกับหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่งค่ะที่เธอนั้นได้เสียชีวิตและคดีของเธอนะคะใช้ระยะเวลายาวนานถึงเจ็ดปีด้วยกันกว่าที่ความจริงจะกระจ่างแต่ว่ามันมีเรื่องขนหัวลุกอยู่ค่ะเนื่องมาจากว่าในช่วงที่ตำรวจนั้นทำคดีของเธอแน่นอนว่ามันก็มีการถ่ายทอดและก็เกาะติดสถานการณ์โดยผู้สื่อข่าวจู่ๆนะคะในขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานนั้นก็มีเสียงแทรกขึ้นมาเป็นเสียงโหยหวนและก็จับใจความได้ว่าเสียงนั้นน่าจะมาขอความช่วยเหลือเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้สิบนาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะคดีนี้นะคะเป็นคดีที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิยาโกะฮิราโอกะค่ะซึ่งเธอนั้นนะคะได้หายตัวไปแล้วก็ถูกฆาตกรรมค่ะย้อนกลับไปนะคะวันที่หกพฤศจิกายนปีสองพันเก้าค่ะมีชายคนหนึ่งนะคะขึ้นไปเก็บเห็ดที่ภูเขาเอฮิเมะค่ะและเขาก็ไปพบกับกองไม้กองหนึ่งซึ่งดูผิดธรรมชาติเขาจึงลองนำใบไม้เหล่านั้นออกและเขาก็ได้พบศีรษะหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งถูกตัดแล้วก็ซ่อนอยู่ภายใต้กองไม้กองนั้นและชายคนนั้นนะคะก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงนะคะก็ทำการเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วก็นำชิ้นส่วนไปชันสูตรศพนะคะหลังจากชันสูตรค่ะผลก็ออกมาว่าผู้ตายนั้นได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเนื่องจากร่างกายและศีรษะได้รับความเสียหายมากเกินไปทำให้ยากต่อการระบุตัวตนชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายก็กระจัดกระจายไปทั่วภูเขาในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนตำรวจได้พบกระดูกต้นขาซ้ายบริเวณทางเข้าป่าวันที่แปดตำรวจก็ได้พบร่างที่ไร้แขนขานะคะใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุรวมไปถึงวันที่เก้าก็พบชิ้นส่วนของเท้าซ้ายและวันที่สิบเก้าก็พบเศษเล็บในมูลสัตว์ด้วยโดยหลังจากการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ นะคะจากชิ้นส่วนต่างๆก็สรุปได้ว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายนี้มีชื่อว่ามิยาโกะฮิราโอกะค่ะและเมื่อหากย้อนกลับไปประมาณสิบวันก่อนนะคะตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะของมหาวิทยาลัยชิมาเนะซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่ามิยาโกะฮิราโอกะเธอได้หายตัวไป โดยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาแจ้งความตามหาลูกสาวเขาแจ้งว่าได้ตามหามาตั้งแต่เมืองคายาม่าไปจนถึงเมืองฮามาดะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พบลูกสาวจนมาทราบข่าวว่าลูกสาวตนเองนั้นกลายเป็นศพพอข่าวนี้นะคะแพร่กระจายออกไปก็ทำให้ผู้คนในเมืองฮิโรชิมารวมไปถึงเมืองไซมาเนะเนี่ยล้วนตื่นตระหนกตกใจกับคดีสยองขวัญที่มีความโหดเหี้ยมมากนะคะทางตำรวจเองนะคะก็เร่งกำลังรวมไปถึงเริ่มสอบปากคำอย่างเต็มรูปแบบโดยตำรวจนะคะได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนใกล้ชิดเนื่องจากในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะฮิราโอกะได้หายตัวไปในระหว่างเดินทางกลับไปที่หอพักหลังจากที่เธอนั้นได้เลิกงานนะคะที่เธอทำงานอยู่ณศูนย์การค้าแห่งหนึ่งโดยกล้องวงจรปิดนะคะได้จับได้เพียงแค่ภาพที่เธอปรากฏอยู่ในศูนย์การค้าเท่านั้นส่วนกล้องวงจรปิดแถวหอพักของเธอนั้นไม่มีการบันทึกภาพของเธอเอาไว้เลยและเนื่องจากศูนย์การค้าอยู่ห่างจากหอพักเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรฆาตกรรายนี้เลยคาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนที่ฮิราโอกะนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดีจึงสามารถพาเธอไปจากสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านได้หลังจากตรวจสอบนะคะก็พบว่าฮิราโอกะนั้นเป็นเด็กหญิงธรรมดาธรรมดาแล้วก็เป็นคนเรียบง่ายมากเพื่อนที่เธอคบหาล้วนเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมชั้นคนเหล่านี้หากดูจากเวลาและแรงจูงใจแล้วไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่พวกเขานั้นจะเป็นฆาตกรต่อมาตำรวจได้ทำการขยายขอบเขตการสอบสวนไปยังบริเวณรอบๆศูนย์การค้าที่ห่างออกไปในการตรวจสอบและการสอบสวนอย่างต่อเนื่องมีหลายประเด็นนะคะที่สามารถยืนยันได้ก็คือ หนึ่ง หลังจากที่ฮิราโอกะนั้นออกจากศูนย์การค้าเธอเดินไปทางใต้เหมือนทุกครั้งตามปกติ สอง ฆาตกรต้องเป็นผู้ชายที่บรรลุนิติภาวะแล้วและมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีและที่สำคัญตอนที่ก่อเหตุอาจมีการใช้รถยนต์แต่เนื่องจากยังขาดหลักฐานและพยานในที่เกิดเหตุทำให้ความคืบหน้าของการสืบสวนสอบสวนเป็นไปอย่างล่าช้าและในที่สุดก็มาถึงทางตันแต่แล้วก็ได้มีเหตุลึกลับเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นซึ่งทำให้คดีของฮิราโอกะนั้นมีความน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกสิ่งลี้ลับนั้นก็คือในขณะที่สื่อช่องต่างๆของญี่ปุ่นกำลังรายงานความคืบหน้าสถานการณ์เหตุการณ์ของคดีนี้พร้อมกับลงพื้นที่จู่ๆก็มีเสียงคลุมเครือรวมไปถึงมีเสียงโหยหวนของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นและเนื่องจากในขณะนั้นเป็นการถ่ายทอดผ่านฟรีทีวีทำให้คนจำนวนมากได้ยินเสียงนี้ชัดเจนโดยถึงแม้ว่าจะฟังได้ไม่ค่อยชัดแต่ก็มีคนนำคลิปดังกล่าวไปวิเคราะห์อย่างละเอียดโดยสามารถถอดความได้ว่าฉันเจ็บปวดมากทำไมถึงต้องทำฉันแบบนี้เวลาล่วงเลยผ่านไปนะคะยาวนานไปเจ็ดปีจนถึงปี สองพันสิบหก ค่ะตำรวจได้ทุ่มกำลังกว่า สาม แสนหนึ่งหมื่น นาย ลงพื้นที่ตรวจค้นหากว่า เก้าร้อย ตารางกิโลเมตร อีกทั้งยังได้จัดตั้งกองทุนพิเศษเพื่อการสืบสวน มีการพบผู้ต้องสงสัยกว่า หกร้อย ราย มีการแจกจ่ายใบปลิวเพื่อช่วยในการสืบสวนกว่า สองหมื่น แผ่น รวมถึงตั้งรางวัลนำจับกว่า สาม ล้านเยน แต่การสืบสวนก็ยังไม่มีความคืบหน้าอยู่ดีแต่แล้วค่ะในที่สุดนะคะก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในระหว่างที่ทางตำรวจนั้นกำลังรื้อข้อมูลเก่าทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาที่เคยก่อคดีอาชญากรรมทางเพศอยู่นั้นค่ะพวกเขาได้ไปพบข้อมูลของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโยชิฮารุยาโนะด้วยเทคนิคการกู้ข้อมูลจากกล้องรวมไปถึงแฟลชไดรฟ์นะคะก็ทำให้ตำรวจนั้นสามารถกู้คืนภาพที่ถูกลบไปได้กว่า ห้าสิบเจ็ด รูปโดยมันเป็นรูปที่บันทึกขั้นตอนการสังหารฮิราโอกะเอาไว้ทั้งหมดย้อนกลับไปค่ะนะวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันเก้า ยาโนะนั้นได้ลักพาตัวฮิราโอกะที่เพิ่งเลิกงานหลังจากทำร้ายร่างกายเธอรวมถึงข่มขืนเธอยาโนะนั้นก็ได้ลงมือฆ่าเธอที่ห้องน้ำของบ้านรวมไปถึงแยกชิ้นส่วนร่างกายของเธอด้วยมีดทำครัวและโยนศพของเธอทิ้งไว้ที่ภูเขาเอฮิเมะและเนื่องจากภาพเหล่านั้นนะคะมีความโหดร้ายจนเกินไปทำให้ปัจจุบันค่ะตำรวจเองก็ยังไม่มีการเปิดเผยภาพใดๆออกมาและสิ่งที่เหนือธรรมชาติของคดีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในวันที่ แปด พฤศจิกายนปี สองพันเก้า หรือ สอง วันหลังจากที่พบศีรษะของฮิราโอกะในขณะที่ตำรวจนั้นกำลังตรวจสอบภูเขาเอฮิเมะอยู่นั้นค่ะบนทางหลวงแห่งหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูเขามากนะก็ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจค่ะเมื่อรถคันหนึ่งได้เกิดไฟลุกไหม้จากการขับชนเข้ากับราวกั้นคนสองคนในรถถูกไฟคอกตายทันทีในที่เกิดเหตุและหนึ่งในนั้นก็คือยาโนะนั่นเองส่วนสิ่งที่น่าประหลาดใจนั่นก็คือข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้กลับพบว่าไม่มีร่องรอยของการเบรกหรือถลายและเนื่องจากวันนั้นเองสภาพอากาศก็ดีมากๆทำให้ไม่น่ามีปัญหาเรื่องวิสัยทัศน์มาเกี่ยวข้องกล่าวง่ายๆก็คือหลังจากที่ยาโนะได้ลงมือฆาตกรรมฮิราโอกะไปไม่ถึงสัปดาห์เขาก็ถูกไฟคอกเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ที่น่าประหลาดนี้ค่ะคนจำนวนมากจึงเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่ฮิราโอกะมาแก้แค้นนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วนะคะเนื่องจากคดีนี้ไม่ว่าเหยื่อหรือตัวฆาตกรเองก็ได้เสียชีวิตไปแล้วคดีนี้จึงไม่มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกต่อไปโดยในเจ็ดปีต่อมาค่ะศาลก็ได้ตัดสินไม่มีการดำเนินคดีกับยาโนะเพราะเขาได้เสียชีวิตไปแล้วโดยหลังจากเกิดคดีนี้ค่ะเมืองฮามาดะก็ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมของทุกปีเป็นวันแห่งชีวิตปลอดภัยโดยถือว่าเป็นวันไว้อาลัยให้กับฮิราโอกะนั่นเองค่ะนี่ก็คือคดีอาชญากรรมนะคะที่เกิดขึ้นณประเทศญี่ปุ่นซึ่ง ถ้าใครนะคะอยากฟังเสียงนะคะที่เอ่อแทรกเข้ามาระหว่างผู้บรรยายข่าวหรือผู้ประกาศข่าวรายงานนะคะลองพิมพ์ค้นหากันได้ใน Google ใน YouTube ค่ะเสียงนั้นค่อนข้างชัดเจนค่ะฝนไปฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังท่านใดไปฟังแล้วมีความคิดเห็นประการใดพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังแล้วค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ